ครับ สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนนะครับ ชั้นป.3 นะครับ แล้วก็สวัสดีผู้ปกครองที่กำลังรับชมอยู่นะครับ ก็ตอนนี้อยู่กับครูกิติเมธนะครับ จริตงามนะครับ ก็จะมาสอนในกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะนะครับ สาระทัศนศิลป์ในหน่วยที่ 3 กันนะครับ ก็วันนี้ในหัวข้อเรื่องสนุกกับงานปั้นนะครับ เนื้อหาสาระนะครับ จะมีอะไรนะครับ เรามาเรียนรู้ไปพร้อมกันเลยนะครับ ครับนักเรียนคิดว่ารูปปั้นนี้นะครับ สื่อ ความหมายอะไรบ้างนะครับ รูปแรกรูปอะไร รูปของอะไรครับ รูปของอาจจะเป็นรูปของแม่กับลูกนั่นเองนะครับ กอดกันนะครับ รูปที่2รูปนี้รูปอะไรครับ รูปช้างนะครับ รูปที่3รูปอะไร รูป หอยทากนะครับ นี่รูปนี้รูปอะไรกันเอ่ย รูปอะไร บางคนอาจจะมองไปอีกแบบนึง บางคนอาจจะมองว่าเป็นอะไร ต้นไม้นะครับ รูปนี้รูปอะไร แล้วแต่อยู่ในใจของตัวเองนะครับ ให้นักเรียนดูกันเอง คิดเองว่านักเรียนมองแล้วนะครับ เป็นรูปอะไรนะครับ ต่อมานะครับ วัสดุนะครับ อุปกรณ์ในการปั้นนะครับ การปั้นนะครับ มีด้วยกันนะครับ ก็คือดินเหนียวนะครับ อุปกรณ์ของมัน ดินเหนียวก็สามารถที่จะนำมาปั้นได้นะครับ หาได้ง่ายในท้องถิ่นนะครับ มีความเหนียว เกาะตัวได้ดี แล้วก็เก็บไว้ใช้โดยการใช้ผ้าชุบน้ำ คลุมไว้นะครับ นี่ก็คือการเก็บรักษาใช้ผ้าชุบน้ำคลุมไว้นะครับ เพื่อไม่ให้ดินเหนียวเนี่ยแห้งเร็วเกินไปนะครับ ต่อมานะครับ ดินน้ำมันนะครับ ดินน้ำมันมีจำหน่ายทั่วไปนะครับ แล้วก็ราคาเนี่ยไม่แพงนะครับ มีหลากหลายสีแล้วก็หลายขนาด แล้วก็หลายชนิดนะครับ สามารถใช้ปั้นสลับสีได้ตามต้องการนะครับ เพราะดินน้ำมันจะละลาย แล้วก็ถ้าถูกความร้อนเนี่ยนะครับ ดินน้ำมันจะแข็งตัวนะครับ แล้วก็ต้องระมัดระวังนะครับ ไม่ให้ดินน้ำมันเนี่ย ต่างกันนะครับ ผสมกันนะครับ ทีนี้นะครับ ต่อมานะครับ วัสดุอุปกรณ์ในการปั้นนะครับ เครื่องมือปั้นนะครับ ใช้น้ำมันมาตัดขูดคลึงดิน แล้วก็สร้างผิวพื้นผิวนะครับ ลวดลายต่างๆ ดังนี้นะครับ 1 เครื่องมือปั้นนะครับ ก็อาจจะเป็นเครื่องตัดนะครับ หรือเอาไว้ รีดให้มันแบนนะครับ หรือเครื่องมืออาจจะเป็นดัดแปลงจากวัสดุรอบตัวนะครับ อาจจะเป็นหวีดินสอหรือ ขวดน้ำนะครับ อาจจะเป็นขวดต่างๆนะครับ อาจจะ ขวดก็อาจจะเอามาไว้รีดนะครับ หรือหวีก็อาจจะเอาไว้เป็นลวดลายนะครับ กระดาษนะครับกระดานนะครับ กระดานหรือแผ่นพลาสติกนะครับสำหรับรองปั้นนะครับนี่ เอาไว้รองนะครับ ดินน้ำมันนะครับ จะได้ไม่เลอะพื้นนะครับ แล้วก็ง่ายต่อการเก็บกวาดนะครับ 4นะครับ ผ้าคลุมดินนะครับ เอาไว้สำหรับเวลาถ้าเกิดเราใช้ดินเหนียวนะครับ ผ้าคลุมดินนะครับสำหรับป้องกันดินแห้งนะครับ ใช้คลุมดินเหนียว เอาต้องชุบน้ำให้เปียกนะครับ แล้วก็คลุมไว้นะครับ เพื่อยังไง เพื่อให้ดินเหนียวนะครับ ไม่โดนลมนะครับ โดนแดด มันจะทำให้ดินเหนียวเนี่ย แห้ง แข็งตัวได้ช้าลงนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ ใช้ไม้คลึงดินนะครับ ใช้คลึงดินให้เป็นแผ่น แบนนะครับ หรือคลึงดินน้ำมันนั่นเองนะครับ เรียบหนาบางตามความต้องการนะครับ นี่มันก็จะได้ลักษณะประมาณนี้นะครับ แล้วก็เครื่องมือนะครับ เอาไว้เครื่องมือสำหรับตัดก็ใช้สำหรับตัดดินให้เป็นรูปร่างรูปทรงต่างๆนะครับ หรือการปั้นนูนต่ำนะครับ นี่การปั้นนะครับมีหลายประเภทอีกนะครับ ประเภทนี้ก็คือการปั้นนูนต่ำ นูนต่ำคืออะไรนะครับ หมายถึงการปั้นที่มีแผ่น รองรับแล้วก็นูนขึ้นมาจากพื้นเพียงเล็กน้อยนั่นเองนะครับ แค่เล็กน้อยนะครับนี่ มองเห็นความงามเพียงด้านเดียวนะครับ ก็คือไม่สามารถมองเห็นด้านหลังได้นะครับ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยติดกับฐานเดิมนะครับนี่ เช่นรูปปั้นที่อยู่บนเหรียญนะครับ หรือบน เหรียญเงินของเรานะครับ ที่เป็นเหรียญนะครับ ก็สามารถที่จะ นำมา นี่ก็คือเป็นพวกนูนต่ำนั่นเองนะครับ เหรียญหรืออาจจะเป็น เหรียญ องค์พระนะครับ ที่เราห้อยคอกันนะครับ นั่นก็คือเป็นการปั้นนูนต่ำนะครับ ก็คือลักษณะเป็นนูนต่ำทั้งหมดเลยนะครับ นี่นะครับ วิธีการสร้างผลงานนูนต่ำนะครับ วิธีการปั้นผลงานนูนต่ำเป็นภาพใต้ท้องทะเลนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับก็คือทำฐานนะครับ โดยใช้ดินน้ำมันนะครับ สีน้ำเงินนะครับ ให้มีความหนาความกว้างและก็ความยาวนะครับ ปรับพื้นหน้าดินน้ำมันให้เรียบนะครับ นี่ก็คือการทำพื้นของมันนั่นเองนะครับ หรือถ้าเกิด ใครก็อาจจะใช้ แผ่นรองก็ได้นะครับ หรือแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดนะครับ เป็นพื้นก็ได้นะครับ แล้วก็ใช้นิ้วตกแต่งพื้นดินน้ำมันนะครับ ให้ดูคล้ายกับ พื้นผิวน้ำนะครับ ใต้ท้องทะเลนะครับ ต่อมาก็ปั้นตัวปลานะครับ แปะเป็นแบนๆนะครับ แปะบนแผ่นฐานนะครับ โดยเลือกใช้ดินน้ำมันที่มีสีตัดกับสีของท้องทะเลนะครับ ไม่ให้กลมกลืนกันเกินไปนะครับ เพราะว่ามันจะมองไม่เห็น รูปภาพนะครับ ไม่เห็น การปั้นนะครับ แล้วก็ปั้นตัวปลาตัวที่2นะครับ ให้มีขนาดต่างกัน แล้วก็ตกแต่งรายละเอียดของปลานะครับ ใส่สีสันนะครับ ใส่ลวดลายนะครับ แล้วก็ต่อมาอาจจะปั้นรายละเอียดนะครับ คือปั้นปะการังปั้นก้อนหินนะครับ ตกแต่งเพิ่มเติมให้สวยงามตามจินตนาการนะครับ โอเคนะครับ การบ้านนะครับก็ให้นักเรียนนะครับ สร้างสรรค์งานนะครับ ตามจินตนาการของนักเรียนเลยนะครับ โดยปั้นดินเป็นน้ำมันนะครับ เป็นผลงานการปั้นนูนต่ำที่ครูบอกไปเมื่อกี้นะครับ นูนต่ำก็แล้วแต่นะครับ นักเรียนจะปั้นสัตว์ ปั้นครอบครัว ปั้น ในทะเล ปั้นในธรรมชาตินะครับ แล้วแต่ จินตนาการของนักเรียนนะครับ โดยปั้นนูนต่ำนะครับ แล้วก็เขียนชื่อนามสกุลให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ถ่ายส่งครูนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ เมื่อปั้นเสร็จแล้วถ่ายส่งงานเสร็จแล้วนะครับ ให้นักเรียน เก็บนะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะมีงานในสัปดาห์ต่อไปอีกนะครับ ก็ดินน้ำมันจะได้ใช้ในสัปดาห์ต่อไปนะครับ พอใส่ถุงให้เรียบร้อยไม่ให้โดนแดดโดนลมนะครับ แล้วก็แยกสีเอาไว้ให้เรียบให้ดีนะครับ สีแดงก็อยู่แต่สีแดง สีเขียวก็อยู่แต่สีเขียวไม่นำมารวมกันนะครับ จะได้ใช้ในคาบถัดไปได้นะครับ โอเคนะครับ ก็วันนี้นะครับครูก็ขอจบการสอนนะครับ เรื่องนะครับ สนุกกับงานปั้นแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วก็ให้นักเรียนนะครับทำการบ้านส่งครูแล้วก็เจอกันใหม่นะครับ ในคาบถัดไปนะครับ ก็ขอให้นักเรียนดูแลสุขภาพของตัวเองนะครับ ไปไหนก็สวมหน้ากากอนามัยนะครับ ก็วันนี้ครูก็ขอจบการสอนแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย